พวกกูต้องลงแล้วตอนนี้
ไม่อย่าเพิ่งขึ้นก่อนเดี๋ยวมันอีกเนี่ยมีกี่คนอีก3 คนนึงลง3 คนนะครบยัง อีกคนนึงขาดคนนึงมาดิ ไบเกอร์เร็วๆขาดคนนึงด่วนๆหน่อยดิมันจะได้แล้ว
พี่โทรถเต็มป้าเก็บข้าวให้หน่อย
เก็บเลยนะ
เก็บข้าวให้หน่อย
มึงลงแล้วอย่าขึ้นนะรถอะ
มายังเนี่ย
เร็วคอยไข่คนนึงเนี่ย
เออมาลง
กลุ่มเดียวกันนะวิ่งขวาวิ่งซ้ายเร็ว
มาตรงเลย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 
ซ้ายสอง เอาศพออกดิมึงจะทำเหี้ยอะไร
ฆ่าเสร็จมึงเอาศพไปตายมึงก็ศพไป2 ศพมึงหยิบไปเอาศพไป2 ศพ คนเดียวมีเล่น
เจ็บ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 
ตายแล้วไปงัด ปล้นเดี๋ยวกูปล้นเองเดี๋ยวกูปล้นเอง
ไปเลย
เฮ้ยมาไอเดียหนึ่งดิ มาไอเดียเรียกอะไร
ผมเอาได้ผมได้เลข
ปล้นเลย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 
เดี๋ยวพี่เอาศพรวม
เดี๋ยวไปเอาศพก่อนนึง
ไหนหรอ
อะไรอะ
เปียกเปียกฟังกูนะเปียก
อุ้ยขอโทรศัพท์แจ็ค
คืออะไรพี่คืออะไรพี่แจ็คพี่ เพื่อนอะ
ไอขอข้าวไปได้ปะแจ็คข้าวหมดนี่
มันตายโคตรไวเลยพี่ไม่ต้องตายโคตรไวเลยเฮีย
โอ้โห
ขอข้าวขอข้าว
ไม่มึงไม่เห็นเลขมันไม่เห็นเลขมันไม่เห็นเลข
ผมยัดไว้ให้ได้ป่ะมันยัดคืนได้ป่ะ
ยัดคืนได้ยัดคืนได้ยัดคืนได้
ผมให้ปลาแล้ว
เดี๋ยวไอ้ไม่โดนโทรศัพท์ใช่
มารถ
ไอ้เปียกไม่ต้อง
เพื่อนขอข้าวได้ไหมข้าวหมดข้าวหมด
พี่ขอโทรศัพท์ขอโทรศัพท์โทรศัพท์พี่
ได้
ข้าวขอข้าว
ใครมันไปตั้งให้ปล้นได้ทุกอย่างวะโคตรเสี่ยวเลย
ยัดให้แล้วพี่
ขอบคุณครับ
จริงพี่จริงจริงนะ
ฮะมึงทำไม่มึงไปบอกเขาให้ปล้นได้ทุกอย่างเพื่อเฮียอะไรที่จะปล้นแค่ของอันร้านไอ้ควาย
ผมโดนหมดตัวเมื่อเช้า
พี่สเก็ตบอร์ดพี่ไปเอาคืนที่ทากาเย็นนะพี่เขาเอาผมไป2 อันพี่ ขออนุญาตพี่
มึงว่ามันปล้นได้แค่ของร้านก็โอเคกว่านะเอาจริงๆอะ
จริงจริงนะพี่จริงนะ
เอดีก็แพงไอ้สัตว์
ปลาเข้าไปปลาเข้าไป
โอ้ยเมื่อกี้ดีโอ้โหดีเยอะจัดเลยเมื่อกี้นะ
เอ้าเมื่อกี้ให้ข้าวมาเอาข้าวไปอีกแล้วเอ้า
ก็ trade ไง
ให้โทรศัพท์แทนอ๋อ trade ของมี trade ของด้วย
ร้องอะไรเนี่ยเราแพ้เราอย่าร้องดิเราแพ้
เฮ้ยเปียกมึงก็ตายเหมือนกันแหละ
เปียกเปียก ไอ้โบโลโบโลพูดอะไรวะน้องโบโลโบโลพูดดิ
โบโลโบโลโบโลพูดหน่อยเพื่อนพูดหน่อยโบโลพูดหน่อย
พูดดิน้องพูดดิ
โบโลโบโลพูดหน่อยเพื่อนพูดหน่อย
ขอพูดไปดิขอพูดไปดิ สวยพูดดิพูดดิ
รอพี่แจ็คคุยเฮ้ยพี่ไม่ลง
เปียกหม่งไอ้เหี้ยเปียกหม่งกูมึงว่าไง
มึงอะ
พี่แจ็คบอกหน่อยช็อตเปิดพี่ตีใครตายอ่ะ
ตีตาย2 คน
ใครกับ
ตีใครบ้างพี่ตีใครบ้างตีใครบ้างพูดชื่อหน่อย
ไอ้ดาวินกับไอ้เมโล
นั่นไง
โอ้โห
ไม่
จะร้อง
พอมึงวิ่งตามมาปุ๊บมึง
ผมยืนคนสุดท้ายเลยนะเว้ยเมื่อกี้
เฮ้ยถ้าแบบตีไม้บอกสีติดแล้วแบบมันเล่นมือสั่นๆนี่เอาไว้ก่อนเลย
ไม่แต่ถ้าแบบไม่ตีอะไรเลยอ่ะขอตั้งเล่นโป๊กเกอร์ไปวันๆก็ไว้ก่อนเลย
อันนี้บอกใครนี่บอกใครเนี่ย
บอกโปโล
ไม่เอ้ยโดนแก๊ง21ปล้นสเก็ตบอร์ดเนี่ยจะร้องเนี่ยอันละ50,000เลยอ่ะ
พวกกูโดนไป2 อันแล้วเมื่อเช้าอ่ะ ไม่เมื่อเช้ากูโดนปล้นปูน500 ถุงว่าไง
โอ้โห
500 ถุงนะ
มึงว่าไอ้เหี้ยมันหิว
ใครปล้นแก๊งอะไรปล้นอ่ะ
มึงว่ามันหิวอ่ะ
คนที่แม่งปล้นนี่กูบอกเลย
เอางี้พี่แจ็คแก๊งไรปล้นแก๊งไรปล้นบอกแค่นี้
มึงก็รู้อยู่น้องว่าแก๊งที่มันทำตัวเป็นคนรวยอ่ะแต่จริงๆมันโคตรยาจกอ่ะไอ้เหี้ย
แก๊งอะไรวะ
แก๊งจงบงอ่ะจงบงเจ๋งเบ่ง
ไอ้แก๊งยาจก
เดี๋ยวกูเปลี่ยน
ให้รู้ชื่อนะ
เออ เดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อมันเป็นยาจกละไอ้เหี้ย
โปโลเพื่อน
ว่าเพื่อน
กูไม่เจอพี่แจ็คนั้นดิพี่แจ็คแก้ตาผมรอดจัดเพื่อนเลย
ได้เหรอ
อ้าวทรงนี้ก็ไม่ทรงนี้คิดไป3ไง
ผมร่วงว่าผมร่วง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่แจ็คแต่ทรงนี้พี่เข้าอยู่ครับพี่ถ้าพี่ใส่หมวกได้เลย
ทรงนี้คิดไป3น้องชิวๆไม่คิดอะไร
เยอะ
แต่ว่าพี่พิจารณาตัวเองหน่อยนะใครหม่งเซ็งโอ้ เฮียเปียกอ่ะมึงตายอะไรวะ
วิ่งตามกูมา
ไม่ฟังกูเพื่อนกูโดนยากัน
ไม่เราจะโทษกันเองทำไมน้องชาย
เสร็จแล้วพี่ชุบเขาไหมเสร็จแล้ว
ชุบได้เมื่อปะชุบปะแต่ไม่มีชุบน้ำโดนปล้นหมดแล้วเนี่ย
เอาชุบหน่อยนะขอให้ดีขึ้นสักหน่อยนะ
ขอข้าวกล่องนะพี่แจ็ค
ได้น้อง
พี่เพื่อน
ขอบคุณครับพี่ชาย
ชุบใช่ไหมพี่แจ็ค
ขอบคุณครับพี่โห
แม่ง
ร้อนจริงพี่
เดี๋ยวอันนี้อะไรชุบมันแล้วมันจะชุบใครต่อได้มันมี AED ไม่ต้องชุบมันหรอก
พี่ชายคนที่ผมเอาสเก็ตบอร์ดไปเอาคืนกับจอยบอยนะมันเอาของผมไป
พี่จะร้ายเกินผมจะร้องจริงนะเนี่ยโหสเก็ตบอร์ดผม
เอาของผมไป
หาตังค์ทั้งวันทั้งคืนเลยนะเว้ย
จักรยานด้วยว่ะไอ้เหี้ยสเก็ตบอร์ดโดนขโมย
โหพี่แจ็คโทรศัพท์เครื่องเดียวพี่ยังจะเอาผมอีกเหรอ
มึงรู้ได้ไงเนี่ยเอ้ยมึงสลบเดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย
ฝั่งนู้นก็เคลียร์แล้วฝั่งนู้นเคลียร์ทางการเสร็จแล้ว
โอเคสวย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 เอ้ยให้กูชุบป่ะสรุปให้กูชุบป่ะชุบใคร
ชุบเลยครับพี่ชุบเลยครับเดี๋ยว
คนเดียวชุบใคร
ชุบผมครับเดี๋ยวรอบหน้าพี่ตายเดี๋ยวผมชุบกลับ
ไม่ชุบใครแม่งก็ไม่มี AED อยู่ดีอ่ะไอสัตว์ มึงคือมึงปล้นไปหมดแล้วไง
รอบหน้าพี่ตายเดี๋ยวผมชุบกลับ
ไม่ก็ชุบมึงขึ้นมารอหมอ
งั้นขอหนึ่งได้ไหมขออันนึงได้ไหมแจ็ค AED
ได้อีกไม่เกิน2 นาที
เรียกอะไรโบเรียกอะไร
ผมเลข3503ครับพี่ขอบคุณครับพี่ โอเคเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวชุบกลับพี่เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวชุบกลับ
2 อันนะ AED อ่ะ
ไม่ไอเซ็ตไม่ฟังกูนะฟังกูเซ็ตหัวใจไปปั๊มเพา เพราะว่า
มันมีที่ชุบอันเดียวยังไงมันชุบไม่ได้มันกลับโรงพยาบาลอยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมันชุบไม่ได้
ไม่เซ็ตที่เซ็ตไม่ใช่เซ็ตหัวใจกู
วางงานเหรอแจ็ควางงานเหรอ
เซ็ตไลเกอร์
วางงาน
เซ็ตไลเกอร์มึงไปปั๊มเพา เซ็ตสองไปปั๊มเพามึงของมึงอะเคลียร์ตรงนั้น
ไอ้มันใกล้จะแข่งกันนี่ใช่ปะไอ้เหี้ยวิลลี่ไอ้วิลลี่วองกา
ใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้ว
เต็มยังเต็มตัวยังดูให้หน่อยดิเต็มตัวยัง มันไอ้นี่ป่ะมัน stream ป่ะ
ของเราไป
โกมันโกวิลลี่โกวิลลี่โกวิลลี่ขึ้นวิลลี่ขึ้นมันเต็มตัวอยู่เพื่อน
พี่ผมได้สเก็ตบอร์ดมาโทรศัพท์
ไอ้มึงเอาไปเก็บของด่วนเอาไปเก็บของด่วน
สเก็ตบอร์ดอะ
เก็บแล้วในรถอะ
เก็บตู้เลยกูเก็บตู้เลย
AED แน่นๆ AED แน่นๆอะเป่งๆอะ
กูได้ AED มาแบบ11 อันอะ
9ได้มา9เพื่อน
เราเอาไปเก็บก่อนไปแล้วพี่
เก็บน้องเก็บดิน้องจับหลอยจับหลอยอะจับหลอย
เหลือจับหลอยอีกเหรอเอ้ยไอหัวใจมึงเสร็จมึงไปจับหลอยอันนี้ก่อนนะพี่ขอเก็บของ
ขาไปกูมีข้าวอยู่5ไอ้4 จานขากลับกูมีข้าว8 จาน
มึงไปพาหน่อยไปพาหน่อยของมึง
อันร้านยังไงให้รวยขึ้นวะใช่เพื่อน
เออ
อุ้ยอย่างนี้ร้านที่หนึ่งถ้าสมมติเราแบบ
ไอ้อย่างงี้เวทก็ลงได้ป่ะพวกเวทอะเออดูเวทตีเดี๋ยววันเนี้ย
เป็นลงด้วยเหรออ๋อใช่ดิลงฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งจีจันทร์อังคารฝั่งแฟม
ถ้าแฟมได้เซ็ต UF เก่าไปนะ
คือผมเอาโทรศัพท์ไปเครื่องเดียวผมได้กลับ10 เครื่องอ่ะพี่
สวย
แต่ line up LK น่ากลัวอยู่นะแจ็ค
ได้สเก็ตบอร์ดคืนด้วย
line up LK แน่นๆเลยอ่ะแน่นๆเลยอ่ะ
อะไรเกิดขึ้นได้ปืน
พวกเอแซพวกเอแซบางคนที่เคยเล่นไอ้พวกไอเมขึ้นเลย พวกไอเมขึ้น
อ๋อพวกเอแซด้วยเหรอ
ไอขึ้นไอคอมอะไรเงี้ย ไอหยอง
ไอ้วิลลี่นี่มันเด็กเหี้ยนะไอ้เหี้ย
ไปเรื่อยอ่ะ
ขออนุญาตเก็บข้าวก่อนละกันไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งโดนซดไอ้สัตว์เดี๋ยวมันซด
โทรศัพท์นี่ต้องเก็บเลยอย่างแรกเนี่ยโทรศัพท์
เก็บเดี๋ยวผมได้มา10 เครื่องเมื่อกี้มันน่าจะเพิ่งปล้นมาเน้นๆอิ่มๆอะเป่งๆอะ ผมเอาแม่งต่อ
เยอะจัดอะของแม่งกูบอกแล้วอย่าทำปล้นได้ทุกอย่างไอ้เหี้ยอย่าไปบอกเขาไอ้สัตว์มึงเป็นไงเสียดายของไปแต่ละทีเหี้ยทีนี้เปลืองกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยเล่น
กันมึงแพ้รอบนึงมึงก็ซวยอะแค่นั้นแหละ
กูพก AED อันเดียวทำไมกูตายก็ตายกูเสียก็เสียอันเดียวแต่เวลา
ผมพกไป2 อัน
ผมพก3 อัน
10 อันอะ
พก3 อันนะดิเผื่อไว้เป็นหมอดิหมอภาคสนามอ่ะ
พกไป2 อันกลับมา10 อันอะแน่นๆอะแต่เมื่อกี้พี่คีสองกันเหรอผมเห็นพี่แบบตายสองเลย
ตายสองอ่ะ
เฮ้ย ตั้งแต่พี่มีไม้
มันเป็นเพราะทรงผมกูไง
อันนี้ทรงอะไรเนี่ยอันนี้ทรงอะไรเนี่ย
เรียกว่าดัด
ไป
ดัดฟอยล์อะดัดฟอยล์อะ
เปิดข้างอ่ะเลือกข้างอ่ะเปิดข้างอ่ะ
ไอ้เก็บตังค์ก่อนนิดนึง จริงๆแล้ววิลลี่ผมส่งไปเป็นซอสที่41ครับผม สล็อตที่41ไม่มันไม่ปล้นอยู่แล้วพวกเนี้ยของราชาพวกไอ้ทากาเย่นกับ UF มันไม่ปล้นผมอยู่แล้วถ้ามันรู้ว่าของเกิน stack อะแต่อันไหนที่มันหยิบได้มันก็หยิบไง ไอ้พวกนี้มันรู้อยู่แล้วมันไม่ปล้นหรอกเก็บตัวไหนนะเก็บ ที่มันไม่เยอะมากอะอันนี้มันก็คงไม่ปล้นหรอก เก็บไว้ก็ได้เพราะไม่ลด limit เนาะที่เหลือก็ลด limit มันก็ไม่ปล้นแล้ว